ความเชื่ออะไรที่ทำให้คุณตื่นได้ทุกเช้า แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
เมื่อต้องเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ ครอบครัวใหม่ การปรับตัวเข้าหากันเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ
ที่รักไปทำงานดีนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันค่ะ และอย่าลืมซื้อของอร่อยๆมาฝากด้วยนะคะ
ได้ครับ งั้นพี่ไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวสาย
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตั้งแต่แต่งงานย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังเนี้ย ก็ไม่เคยได้นอนตื่นสายอีกเลย แถมยังต้องหุงข้าวทำอาหารให้สามีและแม่สามีกินอีก
ป๊อปทำไมนอนแบบนี้ล่ะ นั่งให้มันดีๆ เราอะเป็นผู้หญิงอีกอย่างอะมีสามีแล้วด้วย
ขอโทษค่ะแม่
ป๊อป ทำอะไรอยู่อะลูก มาช่วยแม่เก็บกวาดครัวหน่อยสิ เฮ้อ ทำอะไรไว้ก็เก็บให้มันเข้าที่เข้าทางสิ แล้วเนี่ยคราบอะไรอะทั้งซอสทั้งน้ำมันน้ำกับข้าวก็หกอีก เก็บกวาดให้มันเรียบร้อยสิลูก
ค่ะแม่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ
ป๊อป เสื้อผ้าที่ใส่แล้วอะทำไมไม่เอาไปซัก ปล่อยจนล้นตะกร้าแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย มาเอาไปซักซะนะ
ค่ะแม่ เดี๋ยวเอาไปซักเดี๋ยวนี้ละค่ะ
ป๊อป ใบไม้อะหล่นหน้าบ้านเต็มไปหมดเนี่ย ไปกวาดซะด้วยนะ เดี๋ยวงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันจะเข้าบ้านซะก่อน
ค่ะแม่ เดี๋ยวหนูไปกวาดเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ใบไม้นี่ก็เยอะจังเลย หล่นมาทำไมนักหนาก็ไม่รู้ แล้วให้มากวาดตอนเนี้ย แดดก็ร้อน
ป๊อป
อ้าวโบนัส มาได้ไงเนี่ย
ผ่านมาแถวนี้จำได้ว่าเธอย้ายเข้าบ้านสามีก็เลยแวะมาหานี่แหละ
แล้วทำไมไม่โทรบอกฉันก่อนเนี่ย
ก็โทรมาแล้วเธอก็ไม่รับสาย
อ๋อโทรศัพท์ฉันอยู่ในบ้านน่ะ ฉันออกมากวาดใบไม้ก็เลยไม่ได้หยิบมาด้วย
แล้วเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ก็สบายดีนะ เขาก็รักดูแลฉันดี มีแต่แม่สามีเนี่ยแหละ จุกจิกเจ้ากี้เจ้าการ ฉันเนี่ยโคตรเบื่อและรำคาญมากเลยรู้ป่ะแก เพราะว่าที่เนี่ยไม่มีแม่บ้าน แกคิดดูนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยฉันลูกคุณหนูคนหนึ่งอะนะแก
เขาให้ทำขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันว่าอยู่บ้านไม่ดีแล้วแหละ เดี๋ยวแม่สามีแกก็ออกมาเรียกอีกอะ เราแอบไปคุยกันข้างนอกไหม
เออ ก็ดีนะแก จะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างปะ
ไปเร็ว
ป๊อป เอ้า จะออกไปไหนก็ไม่บอกไม่กล่าวกันเลย ไม่กวาดก็ทิ้งไว้แบบนี้ลูกสะใภ้คนนี้เมื่อไหร่จะเป็นแม่บ้านแม่เรือนกับเขาสักทีเนี่ย ไม่กวาดก็ไม่เก็บให้มันเรียบร้อย ทิ้งเกะกะไว้แบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
แม่ ป๊อป
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
เอาไม่เอาโทรศัพท์ไปอีกแม่ป๊อปไปไหนมาครับเนี่ย นั่งก่อนครับ แล้วนี่เป็นไรครับเนี่ย แล้วไปไหนกันมา แล้วป๊อปเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ก็เมื่อตอนบ่ายอ่ะมีเพื่อนมาหาป๊อปแล้วก็พากันออกไปข้างนอกพอกลับมาก็เป็นไข้นอนซมอยู่ตรงโซฟาเนี่ยแม่เห็นแม่ก็เป็นห่วงก็เลยรีบพาไปหาหมอ อีกอย่างนะโทรศัพท์แบตก็หมดด้วยแม่ก็เลยไม่รู้ว่าจะติดต่อหมอกยังไงดี กลับมาหรือยังนะออกไปซะตั้งนานแล้วอ้าว มันนอนทำอะไรอยู่โซฟาเนี้ยเฮ้ย ป๊อป เฮ้ย เฮ้ยตัวร้อนอ่ะลูกไป เฮ้ยไม่สบายหรอกไปงั้นไปหาหมอกัน
คงเป็นเพราะตากแดดตอนออกไปกวาดใบไม้ค่ะ ไม่ทันไรก็ไปโดนฝนเลยเป็นไข้ หนูต้องขอบคุณแม่มากๆนะคะ ที่ยังอุตส่าห์พาหนูไปหาหมอ
แม่ก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ให้ไปกวาดใบไม้ตอนแดดแรงเปรี้ยงๆขนาดนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะแม่ ที่จริงแล้วอ่ะหนูต้องขอโทษแม่มากกว่า ที่หนูออกไปจากบ้านโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวแม่เลย แถมยังเป็นไข้มา ทำให้ลำบากแม่พาไปหาหมออีก
ไม่เป็นไรจ้ะแม่เต็มใจทำแม่รักหวังดีแล้วก็เป็นห่วงหนูเหมือนกับที่เป็นห่วงหมอกอะจ้ะ
หนูเข้าใจแล้วค่ะแม่ ต่อไปสะใภ้มือใหม่คนนี้จะพยายามปรับปรุงตัวนะคะ และจะเรียนรู้การเป็นภรรยาที่ดีจากคุณแม่นะคะ
ผมเห็นแม่กับป๊อปเข้าใจกันผมก็มีความสุขแล้วครับ
ความสุขจะเกิดขึ้นได้เมื่อคนในครอบครัวรักและเข้าใจกัน อย่าลืมให้ความสำคัญกับทุกความรู้สึกของคนในครอบครัวนะคะ
โอ้โห พี่ชายเรากลิ่นน้ำหอมโชยมาแต่ไกลเชียว
หอมไหมล่ะ น้ำหอมพี่ เพิ่งซื้อมาใหม่เลย ขวดละตั้งหลายพัน
โอ้โห น้ำหอมขวดละตั้งหลายพันพี่มีเงินซื้อ แต่เวลาเห็นพี่ผ่อนรถทีไรอะเห็นไปขอเงินแม่ช่วยผ่อนทุกทีเลย
ก็หมอเพิ่งยืมแม่ไปเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะบอกว่าจะเอาไปจ่ายค่างวดรถนี่ยังไม่ได้จ่ายอีกเหรอ แล้วจะเอาเท่าไหร่
30,000ครับแม่
ตั้ง30,000ฉันขอร้องแหละนะฉันขอผัดไปอีก 2-3 วันแล้วจะรีบหามาคืน
ไม่ได้เว้ย
เฮ้ยนี่พี่ทำอะไรอ่ะ